สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่าครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับเขยดอยแซ่บนัวครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้เขยดอยพาพี่น้องมากินซอยจุ๊ครับผม เบิ่งครับ ซอยจุ๊ลูกเต๋าเลยครับพี่น้อง บ่ได้หั่นบางเลยครับพี่น้อง มื้อนี้มีตับ มีดอกจอกเนาะครับเนาะพี่น้องครับ มีคันเทนา แล้วก็มีผ้าขี้ริ้วครับผมพี่น้องครับ เนื้อใหม่ๆงามๆเลยครับพี่น้อง เอาแบบลูกเต๋าใหญ่ๆสิเลยครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียวอยู่ด้านล่างครับผมพี่น้องครับผม เต็มติ๊บฮ้อนๆครับผมพี่น้องครับ ผักกะเดาแนวแกล้มขมๆ แล้วก็มีผักชีลาวครับผมพี่น้องครับ ผักเม็กบ้านเฮา ผักคุณเลิศครับผมพี่น้องครับ มาพี่น้อง บัดนี้เปิดติ๊บข้าวก่อนครับพี่น้องครับ ใส่ก่อนเลย มาเด้อครับผมพี่น้องครับ มาแซ่บนัวนำเขยดอยครับผมพี่น้อง กินข้าวแลงคือเก่าครับผมพี่น้องมื้อนี้ ใส่ยอดผักกะเดาไปพี่น้อง หั่นขมอำลำ เอาตับต่อนใหญ่ๆก่อนพี่น้องครับ เล็งใส่ต่อนใหญ่ก่อนเลย ฝนทำท่าสิตกแล้วครับพี่น้อง ฟ้าฮ้องบึ้มๆ แมงไม้ก็หลายครับผมพี่น้องครับ เอาแบบลูกเต๋าง่ายๆเลยพี่น้องครับ ใส่พริกเข้าไปสองหน่วยพี่น้อง ขึ้นหูวือ แมงไม้มาแล้วพี่น้องบัดนี้ เสียงรถแล่นผ่านเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ท่อนเขา ท่อนเขาพี่น้อง แจ่วก็ขมอ่ำหล่ำพี่น้องครับ แฮงกินก็แฮงแซ่บพี่น้องครับ เบิดเกลี้ยงคือเก่าครับผมพี่น้องครับ แซ่บนัวคือเก่าครับผมพี่น้อง บ่มีผิดหวัง <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ เขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวนะครับเนาะพี่น้องครับ ครับผม ถ้าพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์เขยดอยเด้อครับผมพี่น้องครับ ครับผม เขยดอยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ